มาเรียนกันนะครับ สวัสดีครับนักเรียน ขออนุญาตถอดแมสก่อน ก็เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับการเรียนออนไลน์ นะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วในวิชาศิลปะมัธยม ยังอยู่กันที่เนื้อหาที่เรียนรวมกันนะครับสำหรับ มัธยม3ชั้น สำหรับวันนี้เราจะมาว่ากันเรื่องเกี่ยวกับ ทัศนธาตุ ว่ามันคืออะไรนะครับ สำหรับทัศนธาตุคืออะไรนะครับนักเรียน สำหรับทัศนธาตุนั้นในทางทัศนศิลป์ก็คือ องค์ประกอบต่างๆรวมกันของศิลปะนะครับที่ ทำให้ถ่ายทอดให้เราเห็นได้ด้วยตาเปล่า ประกอบไปด้วย ทั้งสิ้น 7 ชนิด ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ 1 ดอท หรือก็คือจุดนะครับ 2 เส้น ลายเส้นเส้นต่างๆ ทั้งเส้นตรงเส้นโค้งเส้นอะไรเดี๋ยวจะมาว่ากัน 3 รูปร่างหรือรูปทรง นะครับ มันมีทั้งรูปร่างรูปทรงอะไรต่างๆ ทั้งเนี่ยทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมทรงอะไรอย่างนี้ต่างๆเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ต่อไปที่ 4 น้ำหนักอ่อนแก่ น้ำหนักอ่อนแก่ในที่นี้ก็คือแสงและเงา ของรูปต่างๆอย่างเช่นหน้าครูนักเรียนหน้าครูถ้าอย่างนี้ ไฟตกกระทบสว่างใช่ไหมแต่ถ้ามีหมวกมีอะไรทั้งนิดนึง ก็จะมีเงาเกิดเป็นเงามืด แล้วนะครับ ต่อไป 3 สี นั่นก็คือสีเนี่ยนักเรียนมองเห็นภาพต่างๆมองเห็นครูมองเห็นข้างหลังครูเป็นสีหมดใช่ไหมไม่มีขาวดำใช่ปะตาเราปกติอยู่ ต่อไป 6 พื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างในทางศิลปะในทางรูปนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติครู นั่งเอียงๆนี้ พื้นที่ตรงเนี้ย มันว่างเนี่ยเขาเรียกพื้นที่ว่าง มันก็ทำให้รู้สึกภาพนั้นเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหมถ้าครูมาอย่างนี้มันก็จะเอียง ตัวครูก็จะอยู่มุมนี้รูปมันก็จะเอียง นะครับมันก็คือเป็นองค์ประกอบของอย่างหนึ่งของรูป ต่อไปสุดท้ายนะครับ พื้นผิว พื้นผิวของวัสดุ ถ้านักเรียนใช้กระดาษแผ่นหนึ่ง จะใช้กระดาษแผ่นหนึ่งกระดาษแผ่นนี้ก็คือเรียบๆใช่ไหม เรียบๆแต่ถ้า สมมุติเราขยำมันครูยังไม่ขยำเราขยำมันมันจะทำให้รู้สึก ไม่เรียบขรุขระ นะครับงานแต่ละชิ้นแต่ละชนิดก็ต้องแตกต่างกันไปว่าควรจะใช้พื้นเรียบหรือพื้นขรุขระ นะเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับ มาว่ากันถึงหัวข้อแรกของทัศนธาตุก็คือ 1 จุด ไม่ว่าจะเป็นรูปวาดไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ นักเรียนทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มด้วยที่จุด นี่เริ่มด้วยที่จุด สมมุติครูจะวาด เส้นตรงหนึ่งเส้น มาถึงปุ๊บมันต้องทำอะไรก่อนไม่ใช่มาปุ๊บได้ทันทีเราต้องทำอะไรก่อน จุดใช่ไหมครับ มันก็คือเริ่มจุด ปื๊ดเนี่ยเห็นไหมนักเรียน มันก็เริ่มต้นจากจุดเราต้องจุดแล้วเราค่อยลากมันมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้น องค์ประกอบของทัศนธาตุอย่างแรกเลยก็คือก่อนที่จะได้รูปอะไรต่างๆมันต้องเริ่มด้วยจุดก่อนนะครับ ต่อไปหัวข้อที่2องค์ประกอบที่2ก็คือเส้น ได้จุดมาแล้ว ก็ได้เส้น อันนี้1เส้นเส้นที่1ก็คือเส้นแนวนอน เส้นแนวนอนให้ความรู้สึกยังไงครับนักเรียน ให้ความรู้สึกกว้างขวาง กว้างขวางเงียบสงบนิ่งแล้วก็ราบเรียบผ่อนคลายสายตา นะครับ ต่อไปเส้นที่2ก็คือเส้น แนวตั้ง เส้นแนวตั้งนี้ ก็คือให้ความสง่ามั่นคงแข็งแรง นะครับเจริญรุ่งเรืองก็คือมันตั้งใช่ไหมมันแข็งแรงใช่ปะมันไม่ได้นอนอย่างเส้นแรก เพราะนั้น เวลาจะสร้างเวลามองเห็นเส้นตั้งก็คือนึกถึงพวกตึกเสาอะไรต่างๆนึกถึงความแข็งแรงมั่นคงนั่นเองนะครับ ต่อไปเส้นที่3ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นอะไรครับ เส้นเฉียง เส้นเฉียงให้ความรู้สึกอะไรครับนักเรียนให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เคลื่อนไหวรวดเร็วฟุบ แปรปรวน อะไรต่างๆก็คือเส้นเฉียงมันคือเหมือนเป็นเส้นที่แสดงการเคลื่อนไหวนะครับมันไม่มั่นคงไงก็มันสืบเนื่องมาจากมันตั้งแหละตั้งนี่มันมั่นคงต่อไปเฉียงปุ๊บมันก็เอนลงใช่ไหม เส้นนี้แสดงถึงความเร็ว นักเรียนเดี๋ยวครูจะวาดให้ดู มันจะมีโลโก้เครื่องผลิตภัณฑ์กีฬาอันดับหนึ่งของโลกนะ ผลิตภัณฑ์กีฬาอันดับหนึ่งของโลก แล้วก็ผลิตภัณฑ์กีฬาอันดับสองของโลกครูวาดให้ดู นี่ อะไรเฮ้ยอันนี้วาดมั่วๆไม่มั่วหรอกวาดยังไม่สวย ไนกี้กับ Adidas ใช่ไหม พวกนี้โลโก้กีฬาต่างๆเขาจะออกมาเป็นเฉียงๆเพื่ออะไรเพื่อแสดงถึงความแข็งแรงรวดเร็วว่องไวใช่ไหมไนกี้ก็เป็นเครื่องหมายถูกเฉียงเลย Adidas ก็เป็น สามแถบสามแถบของ Adidas เอียง สื่อถึงความเร็วแล้วก็ยังสื่อถึงภูเขาเอเวอเรสต์ความแข็งแรงความมั่งคั่งมั่นคงด้วยนะครับ ต่อไปเส้นที่4ก็คือเส้นนี้ครับ เส้นโค้งนะครับนักเรียนเส้นโค้ง ไม่ว่าจะเป็นโค้งหรือเป็นคลื่นเป็นอะไรต่างๆนะครับให้ความรู้สึกอะไรครับอ่อนไหว อ่อนโยนพลิ้วไหวสบายแล้วก็นุ่มนวลใช่ไหม พวกเส้นคลื่นเส้นอะไรต่างๆเนี่ยเส้นคลื่นที่ครูวาดให้ดู เส้นคลื่นเห็นไหมฮะนักเรียน คลื่นเป็นคลื่นก็คือแสดงถึงความเคลื่อนไหวนุ่มนวล อยู่บนผิวน้ำอะไรเป็นต้น ต่อไปเส้นอันนี้ ตอนที่ครูสั่งในคาบครูลืมสั่ง เส้นนี้นักเรียน เส้นอะไรครับ เส้นเขาเรียกว่าเส้นโค้งก้นหอย ให้ความรู้สึกแหละ ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ขยายตัวก็ได้หรือจะคลี่คลายหรือหดตัวก็ได้ให้ความรู้สึกนักเรียน มันงงด้วยมันมีความรู้สึกมึนงงด้วยอย่างเช่นเวลาเขาจะสะกดจิตเวลาอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ดูรูปหมุนๆใช่ไหมหรือนักเรียนเวลานักเรียนดูการ์ตูนเวลาตัวการ์ตูนมันงงมันก็จะเป็นลูกกระตามันก็จะเป็นรูปหมุนหมุนหมุนอันนี้ก็แสดงถึงความมึนงงใช่ไหมนักเรียน ต่อไป เส้นต่อไป อันนี้คล้ายๆเส้นโค้งครับ อันนี้ครูเคยสั่งให้นักเรียนวาดในรูปในห้องแล้ว เส้นนี้คือเส้นอะไรครับซิกแซกนั่นเองหรือเส้นฟันปลา เส้นซิกแซกถือฟันปลาให้ความรู้สึกอะไร ให้ความรู้สึกรุนแรง ตื่นเต้น จุ๊บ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 ให้ความรู้สึกรุนแรงตื่นเต้น สับสนวุ่นวายแล้วก็มีความขัดแย้งกันในตัว ก็คือมันมาทางนี้ปุ๊บอ้าวลงมาทางนี้ ก็คือทิศทางตรงกันข้ามใช่ไหมลงมานี้ขึ้นมานี้ลงขึ้นมานี้ลงก็คือมันเหมือนขัดแย้งสับสนวุ่นวายเหมือนกัน นะ ต่อไปเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายนี่คือเรียกเส้นอะไรครับ เส้นประ ปึ๊บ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  ให้ความรู้สึกเลย ให้ความรู้สึก มันไม่มีความต่อเนื่อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันไม่มีความมั่นคง มันเป็นแค่ประ สามารถลอดผ่านอะไรได้อะไรได้ สังเกตดูเวลาครูพิมพ์ข้อสอบหรือวิชาอันไหนที่มีข้อสอบมีอะไรเงี้ย เขาเวลาปิดหัวข้อต่างๆเราจะใช้เส้นปะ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 มันเป็นเส้นที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าสามารถเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป เวลาครูจะให้เธอเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนอะไรครูจะเป็นจุดๆๆเป็นปะปะใช่ไหมมันก็คือแสดงความรู้สึกว่าเราสามารถไปเติมมันไปเติมข้อความไปเติมอะไรตรงส่วนนั้นได้ นะครับผม ก็ จริงๆแล้วเรื่องเส้นเนี่ยนะมันก็ สามารถตีความได้หลากหลายมากกว่านี้นะครับอยู่ที่ผู้วาดหรืออยู่ที่ผู้รับ จะสื่อ จะได้รับนะครับก็มันก็ไม่มีความหมายตายตัวอะไรนะครับ ก็อันนี้เป็นความหมายคร่าวๆของมันนั่นเองนะครับ ต่อไปองค์ประกอบที่3นั่นก็คือ รูปร่างหรือรูปทรงนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า shape นะครับเดี๋ยวตอนครูบรรยายนะครับครูก็จะให้ชื่อภาษาอังกฤษไว้ด้วย2อันที่ผ่านมาครูลืมนะแต่ว่าตอนที่ครูตัดต่อคลิปเดี๋ยวครูจะใส่ ชื่อภาษาอังกฤษไว้ด้วย นะครับหัวข้อที่3 shape รูปร่างรูปทรง รูปร่างรูปทรงเนี่ยในทางทัศนศิลป์เนี่ย เขาแบ่งออกมาเป็น3ประเภทด้วยกัน3ประเภทนั่นก็คือ รูปร่าง ธรรมชาติ natural shape ก็คือรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยสิ่งที่อยู่รอบๆตัวไม่ใช่ในห้องครูนะในห้องครูนี่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นนะ รูปร่างที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็เช่นพวก ต้นไม้ออกไปหน้าบ้านนักเรียนเห็นต้นไม้ เห็นดินเห็นถนน เห็นอะไรต่างๆ ก้อนหินก้อนกรวดภูเขา นะรูปร่างพวกนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติทั้งนั้น ไม่ใช่ที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับมนุษย์สร้างเองไม่ได้หรอกก้อนหินก้อนกรวดอะเราไม่รู้เราใช้อุปกรณ์อะไรมาสร้างหินสร้างกรวดใช่ไหมสัตว์สิ่งของนี่ธรรมชาติทั้งนั้น หมาแมวหรือตัวเราเองมนุษย์ต่างๆก็เป็นรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งหมด เพราะนั้น ก็จะต่างกับรูปร่างที่2ก็คือรูปร่างเรขาคณิต รูปร่างเรขาคณิตเนี่ยมนุษย์ก็สร้างขึ้น เช่นรูปร่าง ทรงอะไรเนี่ยทรงกระบอกเนี่ยทรงกระบอกเนี่ยหาง่าย มีเห็นปะมีด้านสูงด้านกว้างแล้วก็ มีอีกด้านหนึ่งทรงกระบอก มีทรงอะไรอีกวะเนี่ยอันนี้ทรงสี่เหลี่ยม ทรงจัตุรัสไม่ใช่จัตุรัสอันนี้ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะถ้าทรงจัตุรัสก็พวกลูกเต๋าพวกกล่องใส่ของอะไรต่างๆออกเรียน จริงๆรูปร่าง เรขาคณิตมนุษย์ก็สร้างขึ้นเองธรรมชาติก็สร้างเองได้บ้างเช่นต้นไม้อะนักเรียนต้นไม้ต้นไผ่ที่มันเป็นปล้องๆอ่ะปล้องๆนักเรียนเห็นชัดเลยว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ลูกบอลเนี่ยมนุษย์สร้างไหมลูกฟุตบอลกลมๆเนี่ย ลูกเปตองลูกตะกร้อลูกวอลเลย์บอลนะครับพวกนี้มนุษย์สร้างขึ้นเป็นทรงเรขาคณิตนะครับนักเรียน ต่อไปรูปร่างสุดท้ายก็คือรูปร่างอิสระ รูปร่างอิสระก็คือรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของคนวาดนะ คนวาดเราจะวาดอะไรก็ได้ เนี่ยอันนี้เวลาวาดการ์ตูนเห็นในการ์ตูน เห็นไหม เห็นเป็นอย่างนี้รูปร่างยิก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  รูปร่างอย่างนี้ก็ได้ ปล่อยพลัง ปล่อยพลังอะไรเงี้ยก็คืออันนี้รูปร่างอิสระ ส่วนใหญ่วาดในการ์ตูนใช่ไหมฟิว นะครับรูปร่างเป็นรูปร่างที่ มนุษย์สร้างขึ้น นะครับแล้วก็อาจจะมีอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมด้วยก็ได้เช่น ดูนักเรียนดูรูปเมฆ รูปเมฆ รูปเมฆนั่นก็คือเป็นรูปโค้งๆใช่ไหม โค้งๆรวมกันเป็นก้อนๆ อันนี้คือรูปเมฆ รูปก้อนเมฆหรือจะเป็นรูปหยดน้ำ หยดน้ำหยดออกมา มันไม่แน่นอนใช่ไหมมันจะกลมก็ไม่กลมจะสามเหลี่ยมก็ไม่สามเหลี่ยม มันก็เป็นรูปหยดใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นรูป พวกนี้ที่ครูวาดอ่ะ อย่างนี้อันนี้รูปอะไรครับนักเรียนรูปควันลอยขึ้นมา มันก็เป็นรูปร่างอิสระซึ่ง ก็มนุษย์สร้างขึ้นได้หรือเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ได้นะครับนักเรียน ต่อไปหัวข้อที่4นะครับนั่นก็คือ น้ำหนักอ่อนแก่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า value นะครับ ก็คือจำนวนความเข้มความอ่อนของสีหรือของเงาต่างๆนะครับที่ เรามองเห็นที่เรารับรู้ได้เมื่อเทียบกับสีขาวดำน้ำหนักของขาวดำ ความอ่อนแก่ value เนี่ยทำให้รูปภาพรูปอะไรต่างๆที่เสนอมา มันเกิดมิติ นะครับไม่น่าเบื่อ อย่างเช่น ครูวาดการ์ตูนมาหนึ่งตัว ครูวาดรูปหน้า ครูวาดรูปหน้าคนรูปหน้าการ์ตูนมาหนึ่งหน้าปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วหนึ่งรูป จะได้รูปหน้ามาหนึ่งรูปใช่ไหมนักเรียน รูปหน้าเนี่ย อันนี้ครูวาดแบบ สองมิติไม่มีน้ำหนักไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเราเติม เงาเราเติมน้ำหนักมันไป มันก็จะออกมาน่าดูมากยิ่งขึ้น ในที่นี้เราเติมได้แหละ เราเติมเงานั่นเอง เราเติมเงาใช่ไหม สมมติไอ้ตัวนี้ เราเติมเงาให้มัน แสงตกกระทบ อันนี้ดูดีๆนักเรียน เห็นว่ามีเงา มีอะไรมากขึ้น รูปมันก็จะมีมิติมากขึ้น ใช่ไหมครับนักเรียน เพราะนั้นองค์ประกอบของรูปภาพนักเรียน มันต้องมีเงาแสงและเงาเสมอเดี๋ยวงานครูจะทำให้ทำอนาคตนะเช่นรูปนี้อะไรครับ รูปวงกลม วงกลมดูเป็นวงกลมเฉยๆไม่มีอะไรแต่ถ้าเราเติมน้ำหนักให้มัน เติมพื้น มาทางนี้เงามาทางด้านขวา อันนี้ครูวาดอย่างเร็วนะครับนักเรียน เดี๋ยวอนาคตในห้องครูสั่งแน่นอนไม่ต้องกลัว เป็นไงเพิ่มเงาให้มันแล้ว มาจากทางไหนแสงมาจากด้านนี้ด้านนี้เป็นเงาเห็นไหมนักเรียนปุ๊บ นี่ก็คือความสำคัญของน้ำหนักอ่อนแก่ value ก็คือเงา นะ อ่ะต่อไปหัวข้อที่5หัวข้อที่5นั่นก็คือ color แปลว่า อะไรนะ สีนั่นเอง สีขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้สีเนี่ย ก็คือถ้าเนี่ยอย่างที่ครูเห็นให้เธอดูเนี่ย เราจะวาดการ์ตูนมาสักเล่มหนึ่งเนี่ย เราจะวาดการ์ตูนมาสักเล่มสักเรื่องหนึ่งสักอะไรถ้ามันเป็นขาวดำมันก็สนุกอยู่หรอกแต่ถ้าเราเติมสีให้มัน ถ้าเราเติมสีให้มัน งานชิ้นนั้นมันก็คือ ให้ความรู้สึกแตกต่างกันไปจากขาวดำเลย เดี๋ยวครูดูกันอ่ะ เนี่ยอย่างการ์ตูนเนี่ยครูอ่านการ์ตูนค้างไว้เนี่ย นักเรียนดูหน้าปกของการ์ตูนเล่มนี้ เห็นไหมครับ นี่คือภาพสีสีเต็มที่เลยไหมเป็นภาพสีสี เป็นภาพสีก็คือให้ความรู้สึกร่าเริงกระปรี้กระเปร่าอยากอ่านน่าค้นหาอยาก จะอ่านอยากจะรับรู้ต่อแต่ถ้าเปิด มาหน้านี้ อันนี้การ์ตูนญี่ปุ่นเขาจะชอบมีปกนอกปกใน นะครับอันนี้ปกนอกใช่ไหมปกในนี่ ปกในเริ่มแล้วเริ่มเป็นไง สีมันเริ่ม เป็นโทนเดียวแล้วปะ มันทำให้รู้ทำไมรู้สึกแบบไม่ค่อยน่าอ่านใช่ไหมแต่พอมาเปิดข้างในปุ๊บเปิดมาเล่มเปิดมาข้างใน อ้าวกลายเป็นขาวดำแล้ว กลายเป็นขาวดำแล้วการ์ตูน เห็นไหมนักเรียน เพราะนั้นมันเห็นความแตกต่างไหมรูปขาวดำกับรูปมีสี นะมันก็เห็นความแตกต่าง เพราะว่างานพวกเนี้ยงานการ์ตูนงานอะไรเงี้ยถ้าจะดึงดูดมันก็ต้องใช้ ขาวดำ ใช้สีไม่ใช่ขาวดำ แต่ถ้าเป็นงานประเภทแบบงานแสงเรื่องเงาต้องการให้คนเห็นรูปทรงรูปร่างเราไม่จำเป็นจะต้องใส่สีก็ได้นะครับนักเรียน ต่อไปองค์ประกอบที่6องค์ประกอบที่6ก็คือ บริเวณพื้นที่ว่างก็คือสเปซอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ตัวครูเมื่อกี้ขยับใช่ไหมครูขยับมาด้านใดด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็จะ ก็มันอยู่ที่แต่ละรูปสมมติอ่ะครูอยากให้เธอเห็นการ์ตูนข้างหลังครูอยากให้เธอเห็นของเล่นอยากให้เธอเห็นอะไรข้างหลังครูครูก็ต้องขยับ เพราะนั้นรูปเนี้ยตัวครูอยู่ตรงนี้ก็จริงแต่ว่าความโดดเด่นและองค์ประกอบของรูปนั้นมันจะอยู่ที่ไหน ครูต้องการให้อะไรเด่น ก็ต้องการให้ตรงนี้เด่นขึ้นมา ใช่ไหม ต้องการให้ฝั่งนี้เด่น มาแล้วแต่รูป อย่างเช่นครูจะนั่งตรงนี้ ครูจะนั่งตรงนี้ และครูก็อยากให้เธอเห็นอะไรข้างหลังให้เธอเห็นหมอนของพี่เบลิเฟอร์ให้ครูเห็นน้องคันนิ้ง CGM เนี่ย CGM 48 ก็ครูก็ขยับมา ก็ขยับให้มันมีพื้นที่มี space พื้นที่ว่าง แต่ว่าสมมติถ้าเธอจะให้ครูเด่น ถ้าเธอจะให้ครูเด่น แต่ครูมานั่งตรงนี้ ครูมานั่งตรงนี้ปุ๊บ แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันโล่งเลย ไม่ต้องการให้เห็นอะไร แต่มันโล่งอ่ะ เพราะนั้นองค์ประกอบรูปนี้มันก็จะเป็นยังไงครับ มันก็จะเพี้ยนใช่ไหมนักเรียน มันก็จะเพี้ยน เพราะนั้นถ้าอยากให้อะไรเด่น ก็ต้องเน้นตรงนั้น แล้วก็จัดพื้นที่ว่างของรูปภาพนั้นให้เหมาะสม ถ้าจะให้ครูเด่น ทางที่ดีที่สุดก็ต้องให้ครูทำไม นั่งตรงนี้ นั่งตรงกลางของรูป อยู่ตรงกลางของรูปใช่ไหม เวลาครูจะพูดกับเธอ ครูก็พูดอยู่ตรงกลางกล้อง ครูก็ให้ข้างๆซ้ายขวาเนี่ยเป็นองค์ประกอบนะครับนักเรียน ต่อไป องค์ประกอบสุดท้ายและของทัศนศิลป์ของทัศนธาตุ นั่นก็คือพื้นผิวองค์ประกอบที่7นะครับ พื้นผิวหรือ texture พื้นผิวของวัสดุต่างๆ มันก็เกิดจากธรรมชาติและก็มนุษย์สร้างขึ้น พื้นผิวของวัสดุแตกต่างกัน ก็ให้ความรู้สึกแตกต่างกัน อย่างเช่นรูปกระดาษกระดาษเปล่า อยากจะวาด ต้องการให้วาดภาพ ต้องการให้สวยงาม ก็ใช้กระดาษเปล่าพื้นผิวเรียบๆ แต่ถ้าศิลปะอย่างหนึ่ง ถ้าต้องการให้มีความรู้สึกน่ากลัว ให้มีความรู้สึกว่าจะน่ากลัวขยะแขยงอะไรนี่ เราก็ต้องทำพื้นผิวให้ดูขรุขระไม่ราบเรียบใช่ไหมนักเรียน เดี๋ยวครูไปหยิบของเล่นครูมาให้ดูแป๊บหนึ่งมาแล้วนักเรียน เมื่อกี้ครูไปหยิบมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเนี่ยเห็นไหมที่บอกเป็นพื้นผิว อันนี้เป็นพื้นผิวขรุขระนะครับ ของตัวอะไรเนี่ย ก็อดซิลล่านะครับ ก็เป็นพื้นผิวที่ทำให้เรารู้สึกน่ากลัวน่าเกลียดน่าขยะแขยงเห็นไหมพื้นผิวของมันก็จะขรุขระ อย่างเนี่ยพื้นผิวอะไร นี่รูปขี้ เป็นพื้นผิวรูปขี้เนี่ยนักเรียนเห็นป่ะมันจะต้องให้รู้สึกขยะแขยงนิดนึง แต่ถ้าเราอยากจะให้รู้สึกน่ารักก็ให้เรียบๆอย่างเช่นตัวนี้ นก Angry Bird ให้รู้สึกมีความน่ารักนะ เพราะฉะนั้นพื้นผิวก็เป็นอย่างหนึ่งขององค์ประกอบ ไม่เฉพาะรูปวาดรูปอะไรต่างๆ งานปูนงานปั้นต่างๆ ถ้าให้รู้ความรู้สึกถึงความสากความด้าน ก็ทำให้ขรุขระ แต่ถ้าอยากให้รู้สึกถึงความเรียบ ก็ทำให้มันเรียบนะครับนักเรียน ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิชาศิลปะคาบนี้นะ ก็เป็นเรื่ององค์ประกอบของทัศนธาตุนะครับนักเรียน ก็ไม่มีอะไรมากนักเรียน จดทำในสมุดนะครับ เหมือนคาบที่แล้ว ได้ความรู้ได้อะไรก็ใส่สมุดเนาะยังไม่ต้องวาดรูปนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ผ่อนคลายนิดนึง แล้วก็สุดท้ายก็ฝากให้นักเรียนอยู่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปเที่ยวไหน ดูแลตัวเองนะครับ จะออกไปไหนก็ใส่แมสเนี่ยพกแมสติดตัวไว้เสมอ ใส่แมส แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือไว้ล้างนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ยอดติดเชื้อก็หมื่นขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ไว้พบกันเมื่อมีโอกาสนะครับนักเรียนครูเป็นห่วงทุกคนนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ